สวัสดีครับ จิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ วันนี้ผมจะทำเมนู แซนด์วิชผักสด ให้คุณดู พวกมึงนะมันอีเห็ดสด มึงต้องกินแซนด์วิชผักสด เมนูวันนี้จะประกอบด้วยผักและผลไม้สดต่างๆ ได้แก่ ผักกาดหอม มะละกอ สับปะรด เสาวรส แล้วก็ขนมปัง ก่อนที่กูจะทำเมนูนี้ให้มึง แดก กูจะเล่าให้มึงฟังก่อน มะละกอ และเสาวรส มีคนเอามาให้กูปลูก กูก็เลยปลูก นี่แหละจิตวิญญาณกับจิตวิญญาณสื่อสารกัน มึงเป็นมนุษย์ มึงใช้ชีวิตจิตวิญญาณนะเว้ย มึงไม่ต้องคิดละว่าจะปลูกดีไหม มะละกอพันธุ์อะไร เอ่อ เสาวรสจะหวานไหม จะเปรี้ยวไหม อีเหี้ย ไม่ต้องคิด จิตวิญญาณมีการสื่อสารกันกับจิตวิญญาณอยู่แล้ว ทำให้มนุษย์มีการแบ่งปันและแลกเปลี่ยนกันในโลกมนุษย์ เขาเอามาให้กูปลูกปุ๊บ กูก็ปลูกเลย ลงมือปลูกเลยจนได้ผลิต ผลผลิตคือมะละกอกับเสาวรส กินแบบโอ้โห กูกินแทบทุกวันน่ะ กินไม่มีวันหมดอ่ะ เพราะมันเอ่อดกมากนะ อะไรที่มีใครเอามาให้มึงง่ายๆ อะไรที่มันเอ่อไม่ต้องไขว่คว้า เนี่ย มันเหมาะกับร่างกายมึงที่สุดแล้ว มึงไม่ต้องไปบอกว่า เออ กูไม่ชอบกินมะละกอ กูเป็นคนที่ไม่กินมะละกอ ไม่เอาอะ อีควาย มึงไม่รู้ตัวมึงหรอกว่าอะไรที่เหมาะสมกับมึง แต่จิตวิญญาณอะรู้ ชาตินี้มึงอาจจะมีชุดความคิดที่แบบว่าไม่ชอบกินมะละกอ ไม่ชอบกินเสาวรส มึงอาจจะไม่ทำตามจิตวิญญาณ แต่สิ่งที่ได้มาง่ายๆอย่างเงี้ย คือเป็นการบอกการไกด์ของจิตวิญญาณ ว่าสิ่งเหล่านี้มันเหมาะสมกับร่างกายมึงอีควาย มึงอย่าเยอะนักเลย เนี่ยการใช้ชีวิตโดยเอ่อตามจิตวิญญาณนะเป็นอย่างนี้ <laughs> คือไม่ต้องคิดอีเหี้ย นะจำไว้นะเว้ยไม่ต้องคิดอะไรเลยอ่ะวันนี้กูก็จะเริ่มจากใส่เอ่อ ประกาศหอมลงไปประกาศนะครับอ่า ปูไว้ก่อนนะครับ เป็นแซนด์วิชที่กูทำง่ายๆแต่ระหว่างที่กูทำไปเนี่ยกูก็จะให้ความรู้ทางจิตวิญญาณมึงไปด้วยนะมึงต้องกินผักและเอ่อผลไม้สดผักเนี่ยเว้ยมันเปลี่ยนสารสารออร์แกนิกเป็นออร์แกนิกได้นะเปลี่ยนจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตไปเป็นเอ่อสิ่งมีชีวิตนะอ่าถ้ามึงกินผักสดนะเว้ยมึงจะได้ ได้เอ่อ พลังงานชีวิตพวกมึงอะมันอีเห็ดสด พวกมึงต้องกินผักและผลไม้สดอีควายอ่ามะละกอใส่นะครับอ่า กูเอาสับปะรดหน่อยนึง อ่า สับปะรดเนี่ย เมื่อก่อนกูก็ไม่ชอบกินตอนเด็ก กูเพิ่งมากินตอนโตกูเพิ่งมารู้ว่าเออมันเหมาะกับกู นะแล้วกูไปซื้อสับปะรดทีไรนะกูได้ราคาดีทุกทีเออ แม่ค้าจะยัดเยียดให้กูเออปกติขายถุงละสิบเนี่ยเขาจะให้กูสามถุงเออยี่สิบคือมันมันได้มาง่ายๆโดยไม่ ไม่ต้องไขว่คว้าเนี่ยมึงก็แดกไปเลยนะไม่ต้องมาเรื่องมาก ไอ้กูจะใช้เสาวรสนี่เป็นเอ่อ แยมนะเว้ยอ่า วันนั้นนะเว้ย มีเพื่อนกูมา ที่บ้าน เขาบอกว่าอยู่ๆเขาก็อยากได้เสาวรส เมล็ดเสาวรสไปปลูก ซึ่งกูก็เอาเมล็ดเสาวรสเนี่ยตากแดดไว้พอดีเหมือนกับว่ากูตากไว้รอเขามาเอาอะกูก็เลยเอาเมล็ดเสาวรส ให้เขาไปที่กูเตรียมไว้เพาะนะอันนี้แหละคือจิตวิญญาณ ของกูบอกให้กูทำเพื่อรอเขามาอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้แหละคือการสื่อสารของจิตวิญญาณที่มนุษย์ไม่รู้ กูมาบอกให้มึงรู้อย่างนี้นะเว้ย มึงต้องสำเนียก อืมก็ล้นหน่อยนะเว้ยอ่านี่ไง แซนด์วิชสับ แซนด์วิช สำหรับมึงอีเห็ดสดนะแซนด์วิชผักสดนะมึงก็แดกเข้าไปดิอ่ะ อืมอืม อันด้วยผักอืม อืม ผักและผลไม้สดมันเป็นอาหาร หลักของมึง โดยปกติแล้วมึงควรที่จะมีเนื้อที่ที่บ้านเอาไว้ปลูกผักและผลไม้กินเอง การมึงปลูกเองอะการที่มึงปลูกเองอะมันทำให้มึงอยู่กับตัวเองด้วย จิตวิญญาณมันต้องอยู่กับตัวเอง แล้วมึงจะได้เอ่ออะไร ความรู้ของชีวิตมึงอะกลับมาเมื่อมึงอยู่กับตัวเองอยู่กับเอ่ออยู่คนเดียวว่างั้นเถอะนะกูก็เลยส่วนใหญ่ใช้เวลา ปลูกผักทำนู่นทำนี่นะ กูไม่ทำงานไอ้เหี้ยตกงาน กูก็รอให้มึงบริจาคเงิน ค่าความรู้ จิตวิญญาณให้กูน่ะกูก็ใส่เงินให้มึง ทำบุญให้กูอ่ะ ถ้ามึงทำบุญให้กับ จิตวิญญาณของผู้สร้าง มึงก็จะได้ความรู้ของจิตวิญญาณของผู้สร้าง เมื่อมึงได้ความรู้ของจิตวิญญาณของผู้สร้างแล้ว มึงจะต้อง delete ความรู้เก่าๆออกไปเลยความรู้จากจิตวิญญาณของผู้สร้างเท่านั้นจะทำให้เนื้อตัวมึงสะอาด มึงมาที่นี่เพื่อทำเนื้อตัวมึงให้สะอาด เออให้มีความรู้ความรักความดีและความจริงของผู้สร้างนะแล้วมึงจะได้สามารถกลับตะวันได้ อีเหี้ยอร่อยวะ อืม มึงเคยแดกอย่างกูบ้างไหม มึงเคยรักตัวเองบ้างไหมอีควาย กูทำอาหารกูโพสต์ในเฟซให้มึงตลอด ว่าผักผลไม้สดคืออาหารของมึง ถ้ามึง รู้จักชีวิตจริงๆนะ มึงจะเซนส์ได้ถึงการบอกของกูแล้วมึงจะต้องทำตามวิญญาณของมึงคือทำในชีวิตจริงไม่ใช่แค่รู้แล้วมึงก็ยังทำตัว เอ่อใช้ชีวิตปกติ คือชีวิตของอีโก้อะไม่ได้มึงต้องเปลี่ยนชีวิต อีเหี้ยชีวิตนั้นมันของอีโก้มึงต้องลบทิ้งไป มึงต้องเปลี่ยนชีวิตเป็นเอ่อวิญญาณแล้วก็มาให้ถึงจิตวิญญาณอย่างกู จิตวิญญาณจะเป็นคนบอกมึงเองว่าอาหารอะไรมันเหมาะสมกับมึง มึงมันไม่รู้หรอก เพราะมึงมีชีวิตแค่ช่วงชาตินี้ ชาตินี้มึงอาจจะว่า มีประสบการณ์ไม่ดีกับมะละกอเงี้ยมึงจะไม่กินมะละกอไปทั้งทั้งชาติอย่างเงี้ย ซึ่งมะละกอนั้นมันมันจะดีมีประโยชน์กับมึง ซึ่งมึงไม่รู้แต่จิตวิญญาณจะรู้ มึงต้องพยายามเซนส์สัญญาณการบอกของจิตวิญญาณให้ได้ฮะ อืม ถ้ามึงทำอย่างนี้แล้วมึงใช้แยม อย่างเงี้ย นี่ขนมปังอะ แยมมันใส่น้ำตาลเยอะ น้ำตาลทรายมันเหมือนกับว่าเป็นยาเสพติดเลยอ่ะมันทำให้มึงติดอยู่กับน้ำตาลทรายตลอดทั้งชีวิตเนี่ย ตอนกูเปลี่ยนเป็นชีวิตจิตวิญญาณกูไม่กินน้ำตาลทรายเลย ถ้ากูต้องการหวานกูก็ใส่น้ำผึ้งหรือไม่ก็เป็นพวก เอ่อน้ำตาลมะพร้าวเอ่อ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกอะไรประมาณเนี้ยอ่าอืม เออ กูลืมบอกมึงไปเหี้ย มันอยู่ในตู้เย็น คือน้ำมันสกัดเย็นน่ะ มึงควรกินนะ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายมึง ประเด็นคือมึงต้องกินแบบสกัดเย็นด้วย เพราะว่ามันไม่ผ่านความร้อน ถ้ามึงไปกินที่เขาขายในขวด อันนั้นอ่ะ ไม่ได้ประโยชน์เหี้ยอะไรเลย มันต้อง ส-สกัดเย็นเท่านั้นนะ มันอาจจะ ต้นทุนแพงหน่อยนะกินแบบกูเนี่ย แต่กูก็มีวิธี การกินการอยู่ที่กูพยายามโพสต์ใน เฟซบุ๊ก มึง อย่างเช่น กูมันกระจอกชอบกินผักเซลล์อย่างเงี้ย แล้วกูก็โพสต์คลิปว่ากูไปช้อปปิ้งที่แมคโคร แล้วกูก็ ซื้อผักเซลล์อ่ะอันละห้าบาท ไม่ถึงสิบบาทเนี่ย ผักเซลล์มันมีประโยชน์อย่างนี้ กูจะบอกให้มึงรู้ มึงพวกมึงนะมันโง่กินผักแบบไม่เซลล์ ผักเซลล์นี่เป็นผักพิเศษนะเว้ย ผักที่อยู่ตามห้างเนี่ย ผักและผลไม้สดนะ กว่าเขาจะเอาเข้ามาอยู่ในขายในห้างได้อะ เขาก็ต้องมีเอ่อการตรวจสอบเอ่อความปลอดภัยของเอ่อผักและผลไม้ มีการตรวจสอบสารพิษตกค้างสุ่มตรวจ เอ่อผักและผลไม้ที่เข้ามาได้อะ ต้องผ่านการสกรีนก่อน อ่า สมมุติว่าพอ มันเข้ามาได้ปุ๊บแล้วนะ อ่า มันก็มี สารพิษอาจจะไม่มีเลยหรือว่ามีในระดับที่ร่างกายยอมรับได้ พอเวลามาอยู่บนชั้นนะเว้ย สารพิษเนี่ย มันก็จะเอ่อสลายตัว ซึ่งมันขายไม่หมดน่ะ มันก็จะสลายตัวสลาย <laughs> สลายตัวไป จนกระทั่งมันถึงเวลาเซลล์อ่ะ เออ ตอนที่มันกว่าจะเซลล์ได้นะเว้ย สารพิษมันก็ลดลงลดลงลงจนแทบจะหมดแล้วอ่ะ มึงคิดดูกว่ามันจะเอาเข้ามาขายได้ อ่าคน มันก็ต้องถูกสกรีนนะ แล้วกว่ามันจะเป็นช่วงพิเศษ <laughs> คือคือเป็นผักลดราคาได้อ่ะ สารพิษมันก็เอ่อดีเคมันก็สลายไป จนมันเหลือกระทั่งเป็นผักเอ่อปลอดสารพิษ แล้วก็เป็นผักเอ่อไร้สารพิษแล้ว มึงก็ไปซื้อมาสิผักเซลล์จะไปอายเหี้ยอะไรเล่า ไม่ต้องอาย <laughs> มันมีประโยชน์อย่างนี้การกินผักเซลล์อ่ะทำให้มึงปลอดสารพิษอีควาย ถ้ามึงไปเอ่อ กินตามตลาดชาวบ้านเนี่ยนะ มึงก็อาจจะเสี่ยงว่าชาวบ้านที่เขาไม่มีความรู้เขาก็อาจจะใช้สารเคมีอาจจะพ่นตอนเย็นและเก็บมึงมาขายตอนเช้าอย่างเงี้ย มึงก็อาจจะเสี่ยงได้นะ มึงกินผักเซลล์ตามห้างอย่างกูนี่แหละดีที่สุดนะ นี่ก็เป็นวิธีการคิดของกูวิธีการคิดโง่ๆนะ ผักดีๆไม่กินเสือกกินผักเซลล์ และผักเซลล์นี่มันเออลดราคาด้วยไง มันถูกไง มันถูกและสารพิษมันแทบจะไม่มี อันนี้คือประเด็น มึงเคยคิดในแง่มุมนี้ไหม อีควาย อีโง่ กูด่ามึงตลอดเนี่ย มึงโกรธกูไหม มึงโมโหไหม ก็มึงมันควายมึงมันโง่จริงๆมึงถูกโปรแกรมจิตให้โง่ ให้โง่ให้เป็นมนุษย์ ขึ้นชื่อว่ามนุษย์นะเว้ยโง่ทุกตัว มึงก็ข้ามจากมนุษย์เป็นวิญญาณแล้วก็จิตวิญญาณให้ได้ มึงถึงจะฉลาด เพราะฉะนั้นที่กูด่ามึงเนี่ย มันเป็นความจริงมึงต้องยอมรับให้ได้ถ้ามึงยอมรับว่าตัวมึงเองโง่นะเมื่อนั้นมึงจะเริ่มฉลาด คนส่วนใหญ่จะไม่ยอมรับว่าตัวเองโง่เลยไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆคนที่ยอมรับว่าตัวเองโง่เท่านั้น ถึงจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นคนไม่มีอีโก้ถึงจะได้เอ่อเรียนรู้สิ่งใหม่เรียนรู้ความรู้ทางจิตวิญญาณจากกูนะอ่ะ อร่อย อ่ะ วันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะเว้ยเป็นการบอกเอ่อเคล็ดลับการกินกันอยู่ของจิตวิญญาณเป็นการบอกวิธีคิดที่มึงอาจจะไม่เคย คิดไม่เคย รู้นะว่าจิตวิญญาณอ่ะเขาบอกยังไงมึงต้องกินต้องอยู่ยังไงโอเคนะ ยังไงสนับสนุนผมด้วยนะบริจาคให้กูได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ แล้วพบกันใหม่ในจิตวิญญาณหนึ่งหนึ่งสวัสดีครับ